ดูการเมืองไทยหน่อยค่ะคุณผู้ชมพูดถึงการนัดชุมนุมวันที่ 4 เมษายนของคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.โดยบอกว่าการชุมนุมครั้งนี้จะใช้โมเดลของพฤษภา 35 เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะนัดกันที่อนุสาวรีย์วีรชนพฤษภา
เพราะยังใช้กติกาเดิม
35 4 โมงเย็น 4 เมษา 4 โมงเย็น
สุดท้ายก็จะตัดสินใจ
ตัวเลข 4 ทั้ง 3 ตัวเลข บอกว่าทนไม่ได้กับวิกฤตบ้านเมืองเรื่องมันเริ่มต้นมาจากประธานคณะกรรมการญาติวีรชนพฤษภา 35 ก็เลยเชิญบุคคลที่เคยผ่านเหตุการณ์พฤษภา 35 เข้ามาร่วมหาทางออกตอนนี้มาจากคนเดียวปัญหาทั้งหมด
คนที่
มาจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่ไม่ยอมทำตามสัญญาที่ได้ให้ไว้ตั้งแต่รัฐประหารกระทั่งผ่านมา
แต่นี่
7 ปีสายป่านสุดท้ายคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ไม่ยอมทำตามสัญญายืนยันว่าตัวเองเป็นตัวของตัวเองมีอุดมการณ์ที่ชัดเจนคุณจตุพรบอกครั้งนี้ไม่เกี่ยวข้องกับนายทักษิณ
คนที่เชียร์เนี่ยนดุลก็ทำหน้าที่ในการจัดงาน
ในขณะที่ทางคุณศิระเจนจาคะค่ะพูดถึงการนัดชุมนุม 4 เมษายนนี้บอกที่ผ่านมาบ้านเมืองเสียหายขนาดไหนสถานที่ราชการถูกเผาไปกี่แห่งยังจะนัดชุมนุมกันอีกขอให้นึกถึงประเทศชาติบ้างขอให้คุณจตุพรไปประกอบอาชีพสุจริตบ้างและขอเตือนเลยว่าเวรกรรมมีจริง